ใจเย็นใจเย็น
ที่ไปกินได้
อ้าวเคาะโชว์หน่อยว่าอย่างนี้กินได้ยังพูดได้ค่ะ อย่างนี้ กินได้แล้วใช่ไหมกำลังดีหรือว่าเนื้อไก่ฉีก
เนื้อไก่ฉีก
อ๋อเหรอ ดีจังเลยนะแล้วจะหมดปลายเดือนนี้เหรอ
ประมาณนั้นแหละ
จะพาคนเข้าไปเที่ยวในสวน
วันที่5มีงานที่ ตำบลยางหัก หมู่6
ยังหักอยู่ไหนอ่ะ
หมู่บ้านยางคู่ครับ
ก็ยิ่งไม่รู้จักใหญ่ไม่เป็นไรเดี๋ยวไปค้นใน
ส่วน
Google
ครับจะมีงานทุเรียน
กี่วัน
วันหนึ่ง
อ๋อเหรอ
ที่5
แล้วแถวนั้นเขาได้ผลกันทุกบ้านไหม
เกษตรจัด ได้ของทุกบ้าน
ปีนี้นะโชคดีจังเลยนะ
น้ำดีปีนี้น้ำดีครับ
ป้าดีใจด้วยนะ ป้าดีใจด้วยคุณจะได้รับเงินล้านทุกปีทุกปีอ่ะ ปีนี้ได้กี่ล้านละ
ปีที่แล้วก็กล่าวว่าจะได้เป็นล้านทีนี้เหลือแค่10 ลูกเอง
อุยตายละแล้วปีนี้ได้เท่าไหร่
ปีนี้ยังไม่รู้ผลเลย
ปีที่แล้วมันมีวิกฤตเรื่องน้ำไงใช่ไหมโอเคจ้ะกระท้อนมีกี่ต้นน่ะ
ตายหมดเลย
กระท้อนมี10 กว่าต้นนะคะ
เหรอแล้วจะมีอีกนานเท่าไหร่
มี สิ้นเดือนนะคะ
สิ้นเดือนแล้วขายกิโล
กิโลละ 80
เท่าไหร่ 80 บาทกิโลนึงมีกี่ลูกอ่ะ
กิโลหนึ่งก็3 ลูก2 ลูก
แล้วแต่นะ
4 ลูกค่ะ
จ้ะโอเคเลือกให้ป้า10 ลูก
ค่ะ
จะไปแจกเพื่อน
ค่ะ
แล้วนี่ทุเรียนพันธุ์อะไรเนี่ย
พันชนีกับหมอนทอง
อ๋อเหรอชะนีขายโลเท่าไหร่
ชนี150หมอนทอง 200 ค่ะ
หมอน โอเคจ้ะเดี๋ยวพรรคพวกจะมา
แต่ทีนี้พอขาย คนเขาจะเลือกชนี
วันนี้ป้าทุนดีมาที่ตลาดเกษตรกรนะคะ
เปิดหน้าไหม
เปิด นี่ค่ะ น้องคนนี้เขาชื่อน้องเพียร เป็นคนที่เก่งที่สุดเลยอ่ะปลูกทุเรียน เยอะไปหมดเลยในหมู่บ้านไทยประจันใช่ไหม
ค่ะ
ทีนี้ พรรคพวกป้าทุนดีอ่ะบอกว่าให้ช่วยพาไปทีสิ จะไปช่วงไหนดีอ่ะทุเรียนเกือบหมดหรือยัง
ยังอยู่ค่ะ
จะอยู่ถึงเดือนไหนอ่ะ
กรกฎาสิ้น
กรกฎาสิ้นเดือนกรกฎายังมี
เดือนนี้ค่ะกรกฎามี
โอเค แล้วมีพันธุ์อะไรมั่ง
หมอนทองชนี
อือฮึ
ก้านยาว
ก้านยาวหมดหรือยัง
หลง ยังอยู่
หลงลับแล
ค่ะ
จ้ะและทีนี้
แล้วก็พวงมณี
พวงมณีด้วย
ค่ะ
และทีนี้ถ้าป้ามีที่ดินอยู่ในเมืองอ่ะจะให้มาช่วยปลูกเล่นๆในบริเวณบ้านสัก 3-4 ต้นได้ไหม
ได้ค่ะ
จะขึ้นไหมฮะ
ขึ้นเนี่ยไปปลูกให้บ้านพี่
ปลูกให้ที่บ้านละ
อ้าวเหรอ
บ้านอาจารย์เนี่ยค่ะ
อยู่ตรงไหนอะฮะ
อยู่ตรงหลังบ้านพี่ติ๋มบ้านและบ้านหมอตมินแหละ
อ้าว
จ้ะ
แถวบ้านพี่ศรีเหรอ
บ้านพี่ศรีเลย
เอาเหรอคะ
ติดกับรั้วบ้านพี่ศรีเลย
แล้วปลูกกี่ปีแล้วขออนุญาตออกจอได้ไหม
อ๋อ
อ๋อ
หน่อยหนึ่งหน่อยหนึ่งอ้าว
อ๋อ
สวัสดีค่ะตอนนี้ป้าทุนดีมาเจอกับอาจารย์ท่านหนึ่งนะคะ
ค่ะ
บอกว่าทุเรียนเนี่ยปลูกได้ในเขตอำเภอเมืองราชบุรีด้วย
ได้ค่ะ
จริงไหมคะ
เออจริงค่ะ
แล้วมันชอบ
ก็คือปลูกก็คือน้องเพียรเนี่ยค่ะเข้าไปปลูกให้น้องเพียรน้องยาไปปลูกให้
อ้าวเหรอคะ
ปลูกได้เท่าไหร่แล้วนะเพียร3 ปีเหรอ
ต้องปีค่ะ
2 ปีแต่ว่ามันก็ยังไม่โตนะคะเพราะว่ามันอยู่ที่ดินด้วยแต่เขาก็จะไป
แต่มันไม่ตาย
แต่ก็โตดีก็
ดูให้ ไม่ตายก็โตดีอะมันก็สูงขึ้นนะมันก็ตอนนี้มันก็ดีแล้วค่ะ
แล้วสูงแค่ไหนล่ะคะ2 ปีเนี่ยู
ค่ะ ส งสูงเท่าไหร่ท่วมหัวไหม สูงท่วมหัวใช่
เอาเหรอดีจังเลย
ค่ะเดี๋ยว
เดี๋ยวมีโอกาสไปดูมั้งนะ
ไม่ได้ ได้เลยค่ะไปบ้านพี่ศรีอ่ะแล้วก็ติดกับรั้วบ้านพี่ศรีอ่ะที่มีต้นกล้วยเยอะๆอะ
จ้ะเดี๋ยวจะให้ อ้าว อ้าวเหรอคะเหรอคะ
ใช่ค่ะเป็นญาติกับพี่ศรีค่ะ
โอเค
ค่ะ
อาจารย์ชื่ออะไรนะคะ
ชื่อพรศรีค่ะชื่อแดง
อาจารย์แดงนะ
อาจารย์แดง
เออค่ะ
ก็เราสกุลนามสกุลเดิมนามสกุลพลจันทร์นะคะอยู่ทางท่าเสา
อ้าวก็พวกเดียวกับพี่จุน ลุงจุน
ใช่ค่ะใช่ลุงจุนลุงอะไรที่เป็นไฟฟ้านะคล้ายๆกันแต่ว่าพี่ศรีเขานามสกุลพลบูรณ์
โอเคค่ะขอบคุณค่ะอาจารย์เดี๋ยวไปดูนะเดี๋ยวขออนุญาตไปดูขอบคุณค่ะ
อันนี้พลจันทร์ ได้ค่ะเชิญค่ะ
เลือกอร่อยอร่อยให้10 ลูกค่ะ
ลูก
เมื่อเช้านี้ลืมบอกว่าให้เลือกไว้ให้ก่อน
นี่เนี่ย เรียนเก็บไว้
เอาเหรอ
ลูกใหญ่
ป้าทุนดี